เคย
พี่ฟังพี่ฟังโอเคอ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
ผมเคยว่าแบบนี้
โอเคโอเค ไม่ได้แลกกันแลกกัน ขอบคุณครับ โอเค
ที่เธอจากฉันไป
นี่คนหลวงพี่ครับนักร้องเราอยากได้ของขลังครับ
อยากได้ของ
ครับ สวัสดีครับโอเค ครับ โอเค โอเคห้าสี่สามสอง
ขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะคะ
โอเค โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค โอเค เพียบเลยนะมากัน
หนึ่งครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
สองครับ
โอ้โหวัดกันสักตั้งไหมล่ะ ระหว่างพระไทยกับพระญี่ปุ่นใครจะเหนือกว่ากันนะฮะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ สามสอง ขอบคุณครับ แล้วพระ พระสองอันนี้ อันนี้อันไหนควรจะได้แต่งงานก่อนกัน โอเค ขอบคุณครับสามสองครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมมิตรสหายที่มาถึงวัดกันสักตั้งแบบนี้มาถึงแล้วนะครับ ดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนเดี๋ยวขบวนกฐินของเราจะยกเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตรงกลางนะ
โอ้โห
นี่ฝั่งไทยกับฝั่งญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณยืนผิดฝั่งคุณเคยรู้เรื่องนี้
อ้าว
ผิดฟังผิดฟังโอเคอ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
ผมเนี่ย ผมใส่ว่าฝั่งนี้
อ๋อโอเคโทษที ไม่จะได้แลกกันแลกกัน
ทำไมฮะทำไมฮะ
แลกกันเผื่อแลกกัน
อ๋อเผื่อแลกกันแต่คุณทะเลาะกันอยู่นะเรื่องนี้คุณทะเลาะกันอยู่นะ
จริงๆก็ไม่เจอฮะเรารักกันนะ
อ๋อ
จะมาแต่งงานกับน้องสาวก็ต้องผ่านด่านเยอะหน่อย
คุณลองคุณลองกั้นประตูมาผมผ่านได้หมดอะไม่ควรหรอก
เขาแบบว่านักเลงเก่าด้วยกัน
เออ แน่ๆเลยหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหมือนในโปสเตอร์เลย
ใช่ไม่เหมือนพระเลย
ทั้งคู่ผมผมไม่เหมือนในโปสเตอร์เลย
เออพอดีสึกออกมาแล้วฮะสึกออกมาพระเป้ก็สึกแล้วครับ
สึกออกมาครับไม่งั้นทำมาหากินไม่ได้ครับไม่มีคิ้ว
จริงครับ
อ๋ออย่างนี้เองซึ่งฝั่งคุณเฟยก็สึกแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆจะสึกหรือไม่ สึกผมก็ได้เหมือนกันหมดเลยครับ
เฮ้ย
เพราะฝั่งพระญี่ปุ่นทำอะไรก็ได้ครับ
อุ้ยนี่เป็นการขิงกันเกิดขึ้นนะคะตอนนี้
ครับปกติแล้วผมออกมานอกวัดเวลานี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อใช่ เมื่อกี้เห็นกินหลังเพลงก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้หลังเพลงกินไม่ได้ครับผมตอนนี้สึกแล้วสึกแล้ว
เขาไม่ได้มีกฎ เอ่อเหมือนที่เหมือนที่พระไทยเป็นไม่จำเป็นจะต้องกินตามเวลาไม่จำเป็นจะต้องเอ่อห้ามแต่งงานหรือว่าห้ามมีครอบครัวอะไรเขาไม่ได้ห้ามใช่
อ่า ก็
ครับ
ทำไม่ได้ครับผมต้องถือศีลแล้วก็ต้องสำรวมเสมอครับแต่ผมว่านะคุณนะแต่งงานได้แต่คุณแต่งงานกับน้องสาวผมนะไม่ได้
ครับ
เอายอมไหมคะยอมไหมคะ
คือผมว่าพระไทยเนี่ยก็อยู่ส่วนของพระไทยดีกว่านะครับให้น้องสาวเป็นคนตัดสินใจว่าอยากแต่งกับผมหรือเปล่า
แต่งกับใครก็ได้แต่ว่าแต่งกับพระไม่ได้
หรือจะถามน้องเขาดูไหมครับว่าเขาอยากแต่งไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะตอนนี้มุกว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันดีกว่านะคะเพราะว่าจริงๆวันนี้นะคะเรามี
พี่เป้จะตามใจออมค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากหลวงพี่เป้และก็ท่านชินด้วยนะคะ อย่าให้ปะทะกันเด็ดขาดนะคะ และอีกเรื่องหนึงค่ะ ฝากหนังเรื่องแต่งมังด้วยนะคะพรุ่งนี้ขายตั๋วแล้วค่ะ ไปซื้อตั๋วกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
ปรบมือกับน้องออน
โอเคโอเค
คุณต้องพูดมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับดูสิ
โอเค
อ่า
นะ
ตกลงคุยกันแล้ว
จับไม่ได้จับไปกี่แรงเลย
ดีค่ะ
งานเปิดตัวหนังเขา
ยิ่งใหญ่มาก
มีบูธใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยชัดพี่เลย
ดูครบครบทีมงานเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเขามีพวกอาหาร
มีด้วยครับมีด้วยครับ
มีเยอะมากนะคะ
อาหารไทยอาหารญี่ปุ่น
เอาที่เกมอะไร
ไม่อันนี้อันนี้
นี่
เป็นเกมแบบใช้เวลาเล่นนานไม่เกมเป็นเกม
เอาพี่บอลไม่เป็นไรข้ามไป
ค่ะ
อันนี้เป็นเกมผมก่อน
ป่า
ใช่ไหมคะ เอาละค่ะเราไปที่ตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ
เกมแรกของเรามาเลยครับ
เป็นเกมจากวัดไทยนะคะ ซึ่งก็คือเกมปากระป๋องนั่นเอง
อันนี้ต้องให้เจ้าวาดเป็นคนแนะนำพี่เต้ครับ
โอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เจริญ
ง่ายมากครับ
น้องออมอยู่สถานที่ค่ะตอนนี้น้องออมน้องออม
อะไรนะน้องออม ระวังชนน้องออม
ไหนลูกไหนลูกไหนลูก
เออ
น้องออมโดนมาค่ะ
ไม่ได้มาแต่ว่าทำอะไรมา
อ่า เอาอ่ะ
ปลากระป๋องให้ลูกทั้งหมดป่ะ
อ่า
อ๋อ
ก็คือมีสามลูกเนาะจะได้
ให้สามลูก
ครับ
ลูกมาทั้งหมดสามลูก
เป็นกองขวา
อ่า เป็นกองขวา
อ่า
เดี๋ยวพอปาปุ๊บโยนซ้ายไป
โอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยยากเหมือนกันเนี่ย
พี่เป้ครับถ้าพร้อมแล้วลูกเดียว
เทคนิคเทคนิค
เชิญค่ะพี่เป้
เฮ้ยโหท่า
ก็ยังไม่โดน
ผมว่าเราเปลี่ยนเกม
สองสาม
โอ้โห
มาเราไปบูธต่อไป
จะไม่มีการแก้มือแล้วนะครับ แพ้คือแพ้เลยนะครับ สามสองหนึ่ง
ผมเข้าไหนก็ได้ผมชนะ
เออใช่ใช่ใช่ลูกไหนก็ชนะพี่เป้
ผมเล่นสิบ
โอ้
อันนี้คืองานครับผมเป็นตัวแทนของวัดไทย
โอ้
ในประเทศไทย
และเกมนี้
ใช่ครับ
คุณแม่นมาก คุณพูดว่าคุณโดนทุกดอกคุณพูด
ผมพูดตอนไหน ผมอย่าว่าแต่ยิงโดนทุกดอกเลย ยิงยังไงด้วย
กระโดดอย่าหันปืนใส่สื่อมวลชน
ใช่มันมันมันยังไงวะมันมันมันต้องยังไง
ยิง
ใกล้ๆก็ไม่โดนแล้วนะ
นรงค์ครับ คุณต้องแข่งกับตัวแทนจากฝ่ายญี่ปุ่น
ผมว่าผมว่าเราไปยืนใกล้ๆ
ออกค่ะนรกออกค่ะ
นัดที่สองนัดที่สามจบนะลงนี้
ฮัลโหลฮัลโหล แล้วเราคุมเกมนี้จริงไหม
ไม่มองด้วย เออเออ
หนึ่ง สอง
มองเถอะเพลิน เฮ้ยมันชนะว่ะ
อันนี้แปลว่าอะไร
เอ๋
สองแล้ว
ใช่คุณคุณคุณ
ไม่เป็นครับเป็นเป็นที่อื่นนะเด็กวัด
ครับได้เป็นซอสครับผม
พี่โอมไม่เป็นซอส
ใช่
เป็นเด็กแว้นในเรื่อง
เด็กแว้นเลยครับ
ทั้งคู่คุณ มีบทบาทยังไงให้คนได้ติดตามบ้างไหมเออเป็นยังไง
ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีความแบบว่ากวนๆครับที่ได้ไปญี่ปุ่นนะครับไปกับคาเฟ่นะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยพวกเราเนี่ยมีความอยากจะไป เที่ยวต่างประเทศนะ ไปซื้อของเล่นไปซื้ออะไรที่เราอยากได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่คาเฟ่ให้ไปครับ
แต่ผมบอกเลยว่าไปที่นู่นนะครับเหยียบญี่ปุ่นปุ๊บโอ้โหโดนโดนเล่นยับ
เหยียบปุ๊บโดนยับ
เหยียบปุ๊บมีเรื่องเลยครับผม
แต่เราไม่เล่ามากกว่านี้เดี๋ยวไปดูในหนัง
ครับผม
แต่บูธของคุณนี่เขาทำอะไรกันครับบูธนี้ ยังไงเล่าหน่อยครับพี่แจ็ค
ก็เขาให้มายืนรอเขาบอกว่า
มึงเอาไอ้แหลมแหลมปลา
เฮ้ย
จบ
สาม
ทำไมคุณทำไม
ลองดูลองดู
สอง สองแล้วค่ะ
สุดท้าย
อยู่อยู่แต่ก็เลย
เอาตาโอมแล้วตา
ดอกครับ
ไปเลยค่ะ โอ้โห
ไอ้ที่พี่เล่นหนังมาทั้งหมดมันจบที่ดอกนี้ ยังไม่เข็ด
โอเค
ครับผมพี่ครับ
แสดงว่าเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้
เพราะฉะนั้น
ครับวิดีโอนะครับโอเคครับแจ็คโอเคขอบคุณครับไม่สนครับได้ คนไทย
เข้าใจนะฮะ
ไทยอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะเราจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับมา
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นสั่งอาหารไทยใช่ไหมครับ
ใช่
ได้เลยเนาะว่าชื่นชอบแบบไหนนะคะ
นะฮะ
ลองเล่นกันแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่ามันสนุกขนาดไหน
แล้วพี่จาตุรงค์ ขับรถมาสามชั่วโมง
เพื่อมา
จิ๋ว
ค่ะ
แต่ดูหนังนี่นะสิเป็นเรื่องไหน
ต้องรอดูนะ
จะซ้ายจะขวา
รีวิวแล้วกันเนาะแฮชแท็กแต่งมังนะคะ
ขออนุญาตเชิญเพิ่มนะครับผู้บริหารจากบริษัท Black Duck
หนึ่งสอง มีวิดีโอหลังด้วยนะครับต้องนี้ก่อนขอต้องนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม ลูกครับ
นะคะดูก่อนเลยค่ะ
สื่อมวลชนมากันเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้
นะคะ
ครับเชิญครับ
กล้องนี้เลยครับพี่อาจารย์
ขอเชิญน้องทาเลนทั้งสิบเอ็ดท่านเลยนะคะ
มอบช่อดอกไม้อ่ะถ่ายเร็ว
หล่อทุกคนฮะ talent หล่อทุกคนฮะ talent สิบเอ็ดท่านหล่อทุกคนก็บอกเลย
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าในอนาคตนะคะจะมีโอกาสได้รับชมผลงาน
รอเลยนะ
ของทุกคนเลย
รอเลยนะรอเลยนะ
กล้องนี้เลยครับ ขอกล้องเมเจอร์ด้วยครับ
แต่เมื่อวันออน TikTok นะครับเราโปรโมทหนังเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาครับชวนคนใน TikTok มาดูหนังเรื่อง
แจ็คแจ็คชิดครับแจ็ค
แท็กเลยหนึ่งสองสามหลังได้ครับกล้องเมเจอร์ด้วยครับ
หวานนะคะ
ขอบคุณเวฟเรดิโอด้วยนะครับที่เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์หนังเรื่องแต่งมัง ในทุกช่วงดีเจเลยนะครับขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเย้
เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดบริษัทปรากฏการณ์ดีจำกัดและบริษัทเอเจจำกัด
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ยังไงก็ตามนะคะภาพยนตร์เรื่องแต่งมังพร้อมให้ทุกท่านรับชมภาพยนตร์ในตอนเวลาสองทุ่มตอนนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ใครที่มีตั๋วนะคะเตรียมตัวได้เลยนะคะและจะเข้าฉายให้ชมอย่างเป็นทางการในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ที่รอหนังไทยดีๆหนึ่งเรื่องนะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ผมการันตีเลยสนุกแต่มีความสุขหนังจะไม่สนุกเป็นไปไม่ได้ครับผม
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้น
สี่สามสองครับ
และเฟซบุ๊กแฟนเพจของชันผม
โอเคขอบคุณครับ
ของ Transformation Film